ครับ ครับตอนนี้ก็อยู่กับ วันนี้เป็น <laughs> เดี๋ยว ครับ
เจริญพร
ครับนมัสการหลวงพ่อครับตอนนี้เราอยู่กับหลวงพ่ออะไรเนาะ
พระธิการคนึงหัสจิตโตเจ้าอาวาสมระเลขานุการเจ้าคณะตำบลดอนชมพู
พระ อืมพระอธิการคนหนึ่งเนาะ
จ้ะ
ตอนนี้เราอยู่กับกันไหนครับตอนนี้
อ่าตอนนี้เราอยู่ณ
ใกล้ๆนะครับมาช่วงตัว
อ่า วัดดอนชมพูนะ
วัดดอนชมพู
จ้ะตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา
เอ่อมีอะไรครับข้างหลังนี่เราจะทำอะไรกัน
อ่าด้านหลังนี้เรียกว่ามหาเจดีย์ระฆังพรหมรังสีวัดดอนชมพู
มหาเจดีย์พรหมระ
ระฆัง ระฆังพรหมรังสี
เอ่อ
มหาเจดีย์ระฆังพรหมรังสี
มันมันเป็นยังไงเป็นที่ไปที่มายังไงครับ
อ่าเป็นเป็นปฏิอ่าก็เรียกว่า อ่าปฏิทานของพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระธรรมธีราชมหามุนีเที่ยงอาคธรรมโมอดีตเจ้าวาดวัดระฆังโฆสิตาราม
อืม
ซึ่งท่านเดิมทีเกิดอยู่ที่บ้านดอนชมพูแห่งนี้
อ๋อเป็นคนมาเอง
เป็นคนบ้านเรานะ
อ๋อคืออยู่ตรงวัดระฆังอยู่ติดแถวศรีราชใช่ไหม
ถูกต้องอ่าเป็น
ไปไปเป็นเจ้าอาวาสอยู่กันนั่นแต่เป็นคนอยู่กับบ้านเอง
ไปบวช ใช่เป็นเป็นต้นกำเนิดอยู่ที่วัดบ้านดอนชมพู
อ๋อ อ๋อ
อ่าแล้วก็ไปเติบโตเป็น อ่าเจ้าวาดอยู่ที่วัดระฆัง
ท่านมรณะหรือยัง
แล้วก็ ตอนนี้มรณภาพแล้วแต่รูปรูปด้านหลังหลวงปู่นี่เป็นหลวงปู่เจ้าคุณเที่ยง
อ๋อ ที่ที่นี่เอ่อตัว ตัวไหนก็เรียกเจดีย์เนาะ
เป็นมหาเจดีย์
มหาเจดีย์นี่ทำทำเพื่อ
จ้ะ เพื่อ ระลึกนึกถึงคุณพระพุทธเจ้าคุณเขาเรียกว่าเป็นการระลึกนึกถึงเป็นองค์แทนอ่าพระศาสนา
อ๋อ
เป็นปฏิทาน ของพระเดชพระคุณหลวงปู่ที่อยากอยากจะสร้างไว้ที่บ้านเกิด
หลวงปู่เที่ยงใช่ไหม
หลวงปู่เจ้าคุณเที่ยง
เจ้าคุณคุณเที่ยงแล้วนี่ต้องเอ่อข้างในบรรจุอะไรสำคัญไหมครับ
จ้ะ ด้านในด้านในเจดีย์ระฆังทั้งเก้าลูกเนี่ยทั้งตั้งแต่ลูกใหญ่จนจนลูกลูกเล็กทั้งแปดแปดทิศที่จะยกฉัตรเนี่ย
สิ่งสำคัญ อ๋อ
บรรจุสมเด็จวัดระฆัง ทั้งหมดสองล้านเจ็ดแสนองค์ เป็น
อะไรนะ
เป็นสมเด็จวัดระฆังที่พระเดช
เป็นเป็นเหรียญนะใช่ไหม
เป็นเป็นพระสมเด็จเป็นผงเป็นพระผง
พระสมเด็จ เป็นพระผง
ใช่ ที่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านสร้างเอาไว้ตั้งแต่ตอนที่บวชเป็นพระมหา จน
อ๋อใกล้ๆหน่อยครับเดี๋ยว
จนท่านม จนท่านมรณภาพอ่า ทั้งหมดสองล้านเจ็ดแสนองค์
สองล้านเจ็ดแสนองค์
เอามาบรรจุไว้ที่ที่ระฆังแห่งนี้
โอ้นี่
ใช่เมื่อเมื่อปีที่แล้ว
ปีที่แล้ว
ถูกต้อง
วันนี้วันที่
สี่
สี่
กุมภาพันธ์
กุมภาหกหกนะครับแทงเอาปีที่แล้วมาบรรจุแสดงไอ้นี่เอ่อมหาเจดีย์ทำทยอยทำนานยังครับเนี่ย
ถูกต้อง ปี สองปี
โอ้ค่อยๆทำมาทีละนิดละนิดใช่ไหมครับ
จ้ะ เมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามวางศิลาฤกษ์
อ๋อ
วางศิลา
อันนี้ผมก็ไม่ค่อยรู้ข้อมูลครับโอ้เพิ่งเห็นเพิ่งมามาดูเป็นขวัญตาวันนี้แหละครับ
ใช่ จ้ะ ทีนี้ เมื่อเมื่อ ปะ เมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยได้บรรจุอัฐิพระเดชพระคุณหลวงปู่ไว้ที่ที่ด้านบน นะทำการบรรจุอัฐิไว้แล้ว
อ๋อเอากระดูกหลวงพ่อ
เอาเอาอัฐิพระเดชพระคุณหลวงใช่
อาทิหลวงพ่อมาไว้ข้างนี้แล้ว
มาบรรจุแล้ว
อ๋อ
ทีนี้ วันพรุ่งนี้คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์เนี่ยทางคณะสงฆ์วัดระฆังพร้อมด้วยศิษยานุศิษย์เนี่ย ก็เลยมีกำหนดการจะ อัญเชิญยกฉัตร มหาเจดีย์ระฆังพรหมรังสีทั้งแปดแปดฉัตร รวมแล้วสี่ทิศ ขึ้นประดิษฐานณ ระฆังลูกเล็กก่อน เป็นเป็นฉัตรรอง
ทั้งหมดมีเก้า
ทั้งหมดมีเก้าฉัตร
อันอันบนมีชั้นใหญ่
ตัวบนเนี่ยจะเป็นฉัตรเอกฉัตรฉัตรใหญ่
ชัดเอกจะจะจะวางจะยกไหมครับวันพรุ่งนี้
กำหนดยังไม่ยกกำหนดการฉัตรฉัตรเอกนี่จะประมาณต้นปีหน้า
ต้นปีหน้า
ถูกต้อง
แล้วไอ้แปดแปดก็เรียกกันแปดแปดลูกไหมระฆังก็เรียก
ระฆังแปดลูก
แปดลูกจะจะยกพรุ่งนี้
ถูกต้อง
ยกนี่คือยกชัดตัวนี้ใช่ไหม
ใช่เนี่ยเป็นเป็นชัด
ยกชัดตัวนี้นะครับ
เป็นชัด
ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมครับ
ใช่ใช่จะใช้เครนทั้งหมดสี่คัน
ใช้เครนสี่คัน
จะ จะยกทีละสี่ฉัตร
สี่ชัดพร้อมกันวึบวึบ
ใช่ทั้งสี่มุมสี่ฉัตรทั้งหมดสองสองชุด
อ๋อ
ชุดละสี่ฉัตรเป็นแปดฉัตร
อ๋อก็ก็เป็นสิ่งเอ่อ มองดูมันแบบ ดูแบบประทับไม่ใช่ว่า
เป็น
เป็นศรัทธาอะไรกับความจะพูดยังไง
มหัศจรรย์ประวัติศาสตร์
อ่า มันคล้ายๆ เหมือนกับอ่ามหาสารคามก็เรียกอะไรนะ
พระธาตุนาดูน
คล้ายๆกันนะ
เป็นเป็น
ผมมองดูคล้ายๆกันเลยนะครับเนี่ย
ถอดแบบถอดแบบจากพระธาตุนาดูนมาทั้งหมด
อ๋อเนี่ยผมก็ยังเอ๊ะมันคล้ายๆอะไรเนาะเนี่ย
จะ จะมาเปลี่ยนแปลงแค่องค์ระฆัง
อ๋อสวยมากเลยครับ
องค์ระฆังจะเป็นจะเป็นเอกลักษณ์ของหลวงปู่เจ้าคุณเที่ยง
สวยมาก ครับครับ
ถ้าถ้าโยมถ้าโยมสังเกตดูจะมีตาตาฉัตรระฆังจะไม่เหมือนจะไม่เหมือนที่ใด
ตาชาละครังไม่เหมือนกับอื่น
ไม่เหมือนที่ใดจะจะเป็นหนึ่งเดียวหนึ่งเดียวในโลกนี้
อ๋อไอตัวตานี่ใช่ไหม
อาจจะมีตาฉัตรระฆังเป็นเป็นตาประจำประจำตัวของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระธรรมธิราชมหามุนี
อ๋อ
ศิษยานุศิษย์ก็เลยคิดอยากทำให้มันเป็นหนึ่งเดียวในในประวัติศาสตร์ในในโลกนี้
นะครับเราถามกำหนดการวันพรุ่งนี้วันที่ห้า
จ้ะ
กุมภาหกหก เริ่มพิธีอะไรจักโมงที่ยามลองเล่าให้ฟังนะเผื่อพี่น้องอีกจะมา
อ่ากำหนดการ โดยประมาณตั้งแต่วันพรุ่งนี้คือวันที่ห้ากุมภาพันธ์จะเริ่มทำพิธี อ่าบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์บริเวณวัดดอนชมพูแต่เวลาเก้านาฬิกา
เก้าโมงเช้า
เมื่ออ่า หลังหลังจากพิธีบวงสรวงเสร็จแล้วก็จะเป็นพิธีเจริญพระพุทธมนต์
ครับ
หลังจากเจริญพระพุทธมนต์เสร็จแล้วเวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีจะเป็นพิธียกฉัตร
ยกชัด
ทั้งแปดฉัตรรอบรอบมหาเจดีย์
บวงแสดงว่าเริ่มต้นเก้าโมง
ก็ก็เก้าโมงนี่เริ่มบวงสรวงแต่จะเปิดให้ญาติโยมทำบุญตั้งแต่เช้า
มาทยอยโมงหนึ่งสองโมงก็ทยอยมาได้ใช่ไหมครับ
ถูกต้องจะมีจะมีให้ญาติโยมได้บูชาเป็นอ่าผ้าแพรผ้าแพรเจ็ดสี
บูชาผ้าแพรเจ็ดสี
แล้วก็มีพวงมาลัย
พวงมาลัย
เพื่อที่จะได้ไป อ่า แขวนที่ ฉั ด้านหน้าเป็นฉัตรจำลอง
อ๋อ มีชัดจำลอง
ถูกต้อง
โอเคครับ
นะเพื่อเพื่อที่ให้ญาติโยมได้มาร่วมมาทำบุญสักการะ
ครับ
ในครั้งนี้
โอเคครับ
ก็จะเปิดให้ญาติโยมทำบุญตั้งแต่เช้านะพิธีการก็จะอยู่ประมาณครึ่งวัน
ถึงวัน
ครึ่งวันตอนช่วงเช้า
อ่าแล้วก็มีอาจจะมีอาจจะกินข้าวรวมกันมีโรงทานบ้างนิดหน่อยใช่ไหม
มีโรงทานมีการรับประทานอาหารร่วมกันหลังจากเสร็จพิธียกฉัตรแล้ว
โอเคก็มาร่วมพรุ่งนี้เชิญชวนร่วมทำบุญ
ก็ตั้งแต่เช้า
มาซื้อผ้าแพรมามาผูกกระชัดจำลองแต่ไม่ไม่ใช่ตัวจริงนี่เนาะ
ถูกต้อง ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มาอยู่ข้างหน้าเนาะ
ตัวจริงนี่จะจะจะตั้งไว้สี่มุมแล้วก็จะดึงด้ายสายสิญจน์ไปเป็นเป็นเป็นหลักตัวแทน
อ๋อ
ด้านหน้าจะมีฉัตรจำลองอยู่
จะจะมีพี่น้องเราจะมาช่วยดึงไหมหรือว่าเฉพาะพระสงฆ์รอบๆ
อาจจะมีประธานประธานประธานประจำทิศจะมีพราหมณ์ มีพราหมณ์พราหมณ์เขาเรียกว่าพราหมณ์เป็นตัวแทนเทวดา
อ๋อมีพราหมณ์ ครับ
อ่าทั้งทั้งสี่สี่ทิศ ทิศละสอง สองสองพราหมณ์เป็นทั้งหมดเป็นทั้งหมดสิบ
พราหมณ์
สิบหกพราหมณ์
อ๋อครับ
จ้ะก็จะจะอยู่ประจำทั้งทั้งระฆังทุกทุกลูกเลยลูกละสองพราหมณ์ แล้วก็จะใช้พิธีอัญเชิญคือญาติโยมนั่งอยู่ด้านหน้า
ครับ
แล้วก็ถ้าจับด้ายสายสิญจน์
โอเค
อัญเชิญขึ้นพระสงฆ์ก็จะสวดยันโต
ความพร้อมของกวัดดอนชมพูตอนนี้เตรียมการได้สักกี่เปอร์เซ็นต์รับพร้อมขนาดไหนครับ
ตอนนี้ ตอนนี้อยู่ที่ความพร้อมของงานอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือแต่ จัดพื้นที่ด้านหน้าให้เกิดความสวยงามแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะพร้อมรับศรัทธาญาติโยมทั่วทุกสารทิศ
อ๋อก็ใช่
ที่จะมาร่วมอนุโมทนาบุญทำบุญ
อ่า
ยกฉัตรในครั้งนี้
อืม
อ่า
บ้านเองนี่จากที่หลวงพ่อเป็นเลขาเนาะจากอธิการกันยังตอนนี้ได้ประชาสัมพันธ์อะไรถึงไหนยังไงว่ากระจายพี่น้องบ้านเองทุกตำบลอำเภอหรือยังครับ
ตอน ตอนนี้ได้ประชาสัมพันธ์ในส่วน ทางโซเชียลคือ Facebook
ครับ
แล้วก็ในส่วนทางผู้นำหมู่บ้านชุมชน
ครับ
ทั้งอำเภอรับทราบ
รับทราบ
นะรับทราบก็น่าจะ มาร่วมร่วมบุญในครั้งนี้กันเป็นจำนวนเยอะ แล้วก็ทางศิษยานุศิษย์วัดระฆัง
อ๋อจากกรุงเทพ
โคสิตารามจากกรุงเทพแล้วต่อทางอุบลราชธานี
อ๋อเป็นศิษย์ของท่าน
ของพระเดชพระคุณหลวงปู่เจ้าคุณเที่ยง
อ๋อคงจะมาหลายเนาะ
ก็ประเมินประเมินไว้ว่าจะมาอยู่ประมาณสักสองสามรถรถบัส
โอเค
แล้วก็ทางวัดระฆังเขตฝั่งธนเนี่ยก็จะมาเยอะอยู่
ครับผม
แล้วก็คณะสงฆ์
ครับวันนี้ก็เชิญชวนพี่น้องหลวงพ่อช่วยฝากประชาสัมพันธ์หน่อยครับ
อ่าก็ ขอเจริญพรถึงสาธุชนทุกท่านในโอกาสที่ อ่าทางวัดดอนชมพูตำบลดอนชมพูอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมาจะได้ประกอบพิธียกฉัตรมหาเจดีย์ระฆังพรหมรังสีขึ้นในวันที่ห้ากุมภาพันธ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้เวลา สิบนาฬิกาสามสิบเก้านาทีก็ขอเจริญพรเชิญชวนสาธุชนทุกท่านได้มาร่วม ทำบุญนะถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งยิ่งใหญ่ของชาวอำเภอโนนสูงเราแล้วก็ของสาธุชนชาวพุทธในโอกาสตรงนี้ก็ขอเจริญพรได้มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันเยอะๆก็ขอเจริญพรในโอกาสตรงนี้
ครับ ครับ
จ้ะพรสาธุ
เดี๋ยวก็ไปดูข้อมูลทั่วๆไปกันนะครับขอบคุณครับหลวงพ่อ
จ้าเจริญพรจ้ะ